เมื่อกี้พี่นิกดึงผมน้องแล้วแล้วพี่นิกใช้ผมใช้เท้ามาเหยียบผมน้องอย่างนี้แล้วน้องก็
จริงเหรอพี่นิก
ไม่จริงครับ น้องมานั่งทับเอง แล้วน้องก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ แต่อย่างนี้พี่นิกก็ดึงอ่ะ
ซาเนีย
มือพี่เล่นเกมอยู่พี่จะดึงได้ไง
พี่นิกดึง ไม่พี่นิกดึงเท้าอย่างนี้
เป็นเด็กโกหกไม่ได้นะคะรู้ไหม
พี่นิกดึงอย่างนี
อ่ะฟัง้แม่เป็นเด็กโกหกได้ไหมคะ
ได้
เป็นเด็กโกหกไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องไปแล้วเกาหลี
ได้
ไปพี่โซนิกเราเตรียมตัว
ไม่เอา
อ่ะต่อเป็นเด็กโกหกได้ไหม ต่อไปห้ามพูดโกหกรู้ไหม เดี๋ยวหนอนจะกินปาก รู้เรื่องไหมเนี่ย
อื้อหือ
รู้นะคะ ขอโทษค่ะที่โกหก พูด ขอโทษค่ะ น้องจะไม่โกหกอีกแล้วค่ะ พูดให้มันชัดๆเหมือนตอนที่กิ่วเรื่องสิ น้องจะไม่โกหกอีกแล้วค่ะ
เราจะไม่เอาของเรา
อืม ถ้าโกหกอ่ะหนอนจะกินปากนะ